สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับสมาชิกราชวงศ์อังกฤษ ที่น่าจับตามอง คือสองหนุ่มหล่อเหลา ซามูเอลและอาเธอร์แชทโท พระนัดดาในเจ้าหญิงมาร์กาเร็ต เคาสเตทแห่งสโนดอน นอกจากสมาชิกราชวงศ์อังกฤษที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาและได้ยินชื่อบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าชายวิลเลียม เจ้าชายแฮร์รี่ ดัชเชสเคท และดัชเชสเมแกน รวมถึงเจ้าชายและเจ้าหญิงพระองค์น้อยในราชวงศ์วินเซอร์แล้ว ยังมีสมาชิกราชวงศ์องค์อื่นๆ อย่างเช่น ซามูเอล และอาเธอร์แชทโท ที่แม้จะไม่ได้อยู่ในแสงสปอตไลท์ ดังเช่นคนอื่นๆ แต่ทั้งคู่ก็น่าจับตามองไม่น้อยเลยทีเดียว ซามูเอลและอาเธอร์แชทโท เป็นบุตรชายของดาเนียลแชทโท และเลดี้ซาร่าแชทโท ซึ่งทั้งคู่ยังเป็นหลานในเจ้าหญิงมาร์กาเร็ต เคาสเตทแห่งสโนดอน พระราชธิดาพระองค์เล็ก ในสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 6 กับสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธ และพระขนิษฐาในสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 พระประมุขแห่งราชวงศ์อังกฤษองค์ปัจจุบัน โดยซามูเอลแชทโท วัย 23 ปี เกิดเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2539 ชายหนุ่มแสนละมุนที่ชื่นชอบงานศิลปะ บุตรคนโตของดาเนียลและเลดี้ซาร่า ซึ่งเขาอยู่ในลำดับที่ 25 ของการสืบราชสันตติวงศ์ ส่วนน้องเล็กของบ้านผู้ทรงเสน่ห์อย่างอาร์เธอร์แชทโท วัย 21 ปี อยู่ในลำดับที่ 26 ของการสืบราชสันตติวงศ์ตามบัลลังก์ของราชวงศ์อังกฤษ ทั้งคู่จบการศึกษาจากวิทยาลัยเอตัน ก่อนที่ย้ายไปเรียนต่อยังมหาวิทยาลัยเอดินบะระ เพื่อศึกษาต่อทางด้านประวัติศาสตร์ ศิลปะ ปัจจุบัน ซามูเอลจบการศึกษาแล้ว แต่อาเธอร์ยังคงเรียนอยู่ แม้ว่าชีวิตของทั้งคู่จะดูคล้ายคลึงกัน แต่จริงๆแล้วไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต รวมถึง activity ที่พวกเขาทำนั้นมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด โดยซามูเอลแชทโทหรือแซมนั้นเป็นผู้ชายที่เรียบง่าย ชอบท่องเที่ยวไปยังสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เดิมทีหลังจากเรียนจบ แซมได้เดินทางไปยังประเทศอินเดีย เพื่อฝึกอบรม เป็นครูสอนโยคะถึง 200 ชั่วโมง แต่หลังจากเรียนจบ เขาก็ยังไม่ได้มี plan ว่าจะทำการสอนแต่อย่างใด แต่กลับมาเอาดีทางด้านงานศิลปะแทน ซึ่งเป็นสิ่งที่เขารัก โดยเฉพาะเครื่องปั้นดินเผาที่หลงไหลเป็นพิเศษ ซึ่งล่าสุดงานที่เขาทำนั้นได้ไปโชว์ที่ At the Chapel ร้านอาหารชื่อดังของอังกฤษอีกด้วย สำหรับอาเธอร์ แชทโทวัย 21 ปีนั้น เกิดเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2542 ชายหนุ่มผู้ทรงเสน่ห์ด้วยหน้าตาที่หล่อเหลาและรูปร่างที่กำยำ เราจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาจึงเป็นขวัญใจของสาวๆ เมื่อครั้งยังเป็นเด็ก อาเธอร์เคยได้ทำหน้าที่สำคัญอย่างการเป็น Page of Honor ให้กับสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักร ซึ่งมีศักดิ์เป็นยายของเขาในปี 2009 ถึงปี 2015 ซึ่งหน้าที่จัดว่ามีความสำคัญอย่างมาก โดยอาเธอร์จะมีหน้าที่ถือชายเสื้อคลุมให้กับเสด็จยายในพิธีสำคัญต่างๆ รวมถึงพิธีราชาภิเษกของอังกฤษและการเปิดรัฐสภาด้วย อาเธอร์ นักเรียนนายร้อยทหารบกที่มีบุคลิกต่างกับพี่ชายของเขาอย่างเห็นได้ชัด เขาชื่นชอบการเล่นกีฬาโลดโผนหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำแข็งในกรีนแลนด์ ปีนเขาที่เทือกเขาแอล รวมถึง activity ที่ทำเป็นประจำอย่างการเล่น weight นอกจากนี้เขายังเป็นนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อหาเงินบริจาคให้กับองค์กรการกุศล Just One Ocean ซึ่งเขามักให้ความรู้แก่ผู้ติดตามของเขาเกี่ยวกับความสำคัญของสาเหตุด้านสิ่งแวดล้อมอีกด้วย โดยสองหนุ่มสองสไตล์เป็นอีกสองสมาชิกราชวงศ์อังกฤษ คนรุ่นใหม่ที่น่าจับตามอง ซึ่งทั้งคู่ได้รับการตอบรับจากแฟนๆราชวงศ์มากเลยทีเดียว